สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ดูเครื่องทำน้ำเย็นเรานะครับ ก็ปกตินะครับ เราก็ใช้ โดยที่เราไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ ก็คือนะครับเราก็จะเปิดข้างหน้าปกตินะครับ แล้วก็กดน้ำนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างล่างนะครับเขาก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ แช่ ของได้นะครับ เป็นการแช่แบบแก้วกาแฟนะครับ หรือจะเป็นน้ำอัดลมนะครับ เพราะว่าข้างล่างนะครับ ก็มีความเย็นนะครับ ก็คล้ายๆตู้เย็นแต่ว่าก็ไม่เย็นมากนะครับ นะครับ ก็สามารถแช่ น้ำขวดนะครับได้นะครับ ก็มีความเย็นขึ้นนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ใส่แก้วใส่ พวกกาแฟพวกอะไรได้นะครับ ก็ใช้มาตั้งนานนะครับ ก็เพิ่งรู้นะครับ เพราะว่า เครื่องทำน้ำเย็นนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีตามโรงงานนะครับ แล้วก็ตามสำนักงานต่างๆนะครับ โดยที่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าข้างล่างเขาก็สามารถ เปิดได้แล้วก็วางของได้นะครับ นี่ครับก็ใช้มาจน เก่าแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะรู้นะครับ นะครับเป็นเครื่องทำน้ำเย็นนะครับ ก็ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ลองไปเปิดดูนะครับ ก็ไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับ ก็มีเป็นบางรุ่นนะครับสำหรับ ฟังก์ชันนี้นะครับ บางครั้ง เซลล์นะครับ ไม่ได้บอกเรานะครับว่ามีนะครับ ก็เลย หลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ